วันนี้นะคะครูแมวนะคะอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรแล้วก็ครูแมวได้อยู่กับท่านรองสุธัญญาสมานวงศ์นะคะท่านรองของโรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรวันนี้เราจะพาท่านผู้ปกครองแล้วก็ท่านผู้ชมนะคะมาเยี่ยมชมโรงเรียนของเราซึ่งที่แรกของเรานี้นะก็คือสนาม บี บี แอล นั่นเองนะคะเดี๋ยวจะเรียนสอบถามท่านรองว่าสนาม บี บี แอล นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็ทางโรงเรียนได้จัดทำไว้ให้กับนักเรียนเพื่ออะไรค่ะ
ค่ะ ในส่วนของสนาม บี บี แอล นะคะ สนาม บี บี แอล นี้นะคะ ประโยชน์ของมันก็คือใช้สำหรับพัฒนาสมองนะคะ พัฒนาทักษะขบวนการด้านสมองนะคะ บี บี แอล เนี่ยค่ะ ดูจากด้านหลังนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของสนาม บี บี แอล ซึ่งเราจะมีทั้งทั้งรอบโรงเรียนเลยนะคะ ซึ่งในช่วงปิดเทอมนี้นะคะ ทางโรงเรียนก็ได้ ปรับปรุงนะคะ สนาม บี บี แอล เพื่อให้ ทันกับเปิดเทอมนะคะ ต้อนรับนักเรียนใหม่เพื่อให้ นักเรียนได้ ลงมาออกกำลังกายนะคะ โดยใช้ขบวนการทักษะ บี บี แอล ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีสนามหญ้า
ค่ะนอกจากสนาม บี บี แอล นะคะที่ท่านรองได้พูดไปแล้วซึ่งเป็นการปรับปรุงในช่วงปิดเทอมนี้นะคะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมสนามหญ้าของโรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรเดี๋ยวตามกับครูแมวกับท่านรองมาเลยค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สนามหญ้าของโรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรเดี๋ยวไปฟังท่านรองสุธัญญาเลยนะคะว่าสนามหญ้าของโรงเรียนนี้ไว้ใช้เพื่ออะไรบ้างค่ะ
ค่ะ สนามหญ้านะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ จะเห็นว่าโรงเรียนในเมืองนะคะ อย่างเช่นในเมืองชุมพรนะคะ จะเห็นว่าบางโรงเรียนเนี่ยไม่มีสนามหญ้าแล้วนะคะ แต่ทางโรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรนะคะ มีสนามหญ้านะคะ อนุรักษ์สนามหญ้าไว้นะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เกิดการได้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 มา มาปฏิบัติการเรียนรู้นะคะ เกิดผลโดยตรงกับนักเรียนนะคะ สนามหญ้าของเราน่าจะเป็นสนามหญ้าที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็เขียวชอุ่มนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นี่บางโรงเรียนนี้ไม่มีแล้วนะ ส่วนน้อยนะ แต่ทางโรงเรียนของเราอนุรักษ์ไว้เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ อย่างเช่นวิชาพละนะคะ หรือว่าวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ มานำเรื่องสายรุ้ง อย่างเช่นเรื่องสายรุ้งนะคะ ก็ให้นักเรียนมาปฏิบัติที่สนามหญ้าของเรานะคะซึ่งตรงนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในเรื่องการเรียนการสอนนะคะ ทางโรงเรียนก็จะ ดำเนินการนะคะ เพื่อให้ลูกหลานของท่านเนี่ยได้รับความรู้นะคะ เกิดความรู้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพนะคะ ค่ะ
นอกจากสนามหญ้าของโรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรแล้วนะคะในช่วงปิดเทอมนี้นะคะทางโรงเรียนก็ได้ปรับปรุงอาคารเรียนเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ปกครองนะคะไปชมการปรับปรุงอาคารเรียนของเราตามครูแมวมาเลยค่ะเรียนนะคะซึ่งตอนนี้นะคะครูแมวนะคะแล้วก็รองสุธัญญานะคะก็ได้มาอยู่ในห้องเรียนนะคะซึ่งในช่วงปิดเทอมนี้นะคะมีการปรับปรุงอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังท่านรองสุธัญญากันเลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งในช่วงปิดเทอมนี้นะคะ ทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็ได้ปรับปรุงห้องเรียนนะคะ จากห้องเรียนปกตินะคะ ให้เป็นห้องเรียนปรับอากาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าทุกห้องเรียนทุกชั้นชั้นเรียนนะคะ จะต้องอ่าติดแอร์ปรับอากาศนะคะ ซึ่งการที่เราติดแอร์ปรับอากาศนี้นะคะ เราจะช่วยในการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ หรือว่าลูกๆของเรานะคะ เพราะว่าการติดแอร์ในห้องเรียนนะคะ จะไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอกนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆนะคะ ก็จะอยู่คงทนนะคะ ตรงนี้ให้ผู้ปกครองนะคะเชื่อมั่นในโรงเรียนนะคะ การที่โรงเรียนเนี่ยปรับปรุงห้องให้เป็นห้องเรียนปรับอากาศทุกห้องเรียนเนี่ย เพื่อให้เอื้อต่อการเรียนรู้แล้วก็ให้บุตรหลานของท่านนะคะ ได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพนะคะ แล้วก็ให้มีความสุข ในการเรียนในห้องเรียนมากที่สุดค่ะ
ค่ะจากที่วันนี้นะคะเราพาท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ปกครองนะคะได้เยี่ยมชมโรงเรียนนะคะซึ่งจากสนาม บี บี แอล สนามหญ้ารวมจนถึงห้องเรียนซึ่งตอนนี้ทางโรงเรียนได้ปรับปรุงนะคะในช่วงปิดเทอมนี้นะคะก็ได้ทำการติด ติดเครื่องปรับอากาศนะคะทุกห้องเรียนเพื่อว่าทั้งโรงเรียนของเรานี้นะคะจะได้เป็นห้องเรียนปรับอากาศทั้งโรงเรียนเพื่อที่จะเอื้อต่อการเรียนการสอนของบุตรหลานของท่านนะคะและให้ท่านผู้ปกครองมั่นใจได้เลยว่าเหมือนท่านรองสุธัญญาบอกนะคะว่าการเรียนการสอนนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนปรับอากาศนี้จะมีคุณภาพแน่นอนซึ่งจะไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอกนะคะซึ่งในห้องเรียนปรับอากาศนี้จะเป็นห้องเรียนที่เงียบแล้วอีกอย่างหนึ่งอากาศก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักเรียนนะคะมีจินตนาการพัฒนาการและมีความตั้งใจเรียนมากขึ้นค่ะและสำหรับวันนี้นะคะดิฉันครูแมวและ ท่านรองสุธัญญานะคะของโรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรก็ขอพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมโรงเรียนเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ